สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ที่ผ่านมาทหารอาสาของกองกำลังสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ก็กรำศึกหนักมาตั้งแต่ช่วงต้นๆปีมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะโดนลุมจากกลุ่มพันธมิตรของสภาทหารเมียนมานะครับ แต่ก็ไม่เคยย่อท้อนะครับ ยังคงต่อสู้ต่อไปนะครับ เพราะมีขวัญและกำลังใจที่ดีจากผู้นำนะครับ นั่นก็คือเจ้ายอดศึกนั่นเองนะครับ และชาวบ้านที่คอยส่งเสบียงอาหารให้ตลอดเวลาเลยนะครับ เอาเป็นว่าทหารของ RCSS ไม่มีอดแน่นอนนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมานะครับ ทหารของรัฐฉานใต้ จะช่วยชาวบ้านทำไร่ทำนาทำสวนมาตลอดเลยนะครับ ไม่เคยลืมบุญคุณของชาวบ้านที่คอยส่งเสบียงอาหารไว้ให้บำรุงกองกำลังนะครับ ต่างจาก SSPP นะครับ มีแต่ขูดรีดชาวบ้านแถมยังบังคับเอาเด็กแค่ 6-7 ขวบไปจากอ้อมอกของพ่อแม่นะครับ เอาไปฝึกเป็นทหารนะครับ การเสนอรายงานข่าวสารของแอดมินนะครับ แอดมินก็ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับชนเผ่ามากมายอะไรเลยนะครับ ก็อาศัยข่าวสารจากพ่อแม่พี่น้องฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมารายงานให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังข้อมูลข่าวสารกันอีกทีนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ